ເມຍບໍ່?
ບໍ່.
ຮະ?
ບໍ່.
ບໍ່ສຽງດັງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ສຽງດັງ ຄັນເມົາຄັກໆ ແລ້ວນອນ ມີແຕ່ນອນຢ່າງດຽວ.
ອ້າວ ເມຍຄືວ່າຜົວຮ້າຍຜົວຫຍັງ ຄຳວ່າເມົາ ເມຍເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ອີ ມັນເວົ້າໄປແຕ່ມັນນັ້ນແຫຼະ.
ຮະ?
ມັນເວົ້າແຕ່ມັນນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່?
ມັນຢາກຮ້າຍມື້ນີ້ຫາ ມັນຢາກຮ້າຍເຮົາ ອັນຊິໄປອັນງານດອງ ອັນງານບຸນນັ້ນ ເຮືອນເຂົາອັນສາມຫຼັງຫັ້ນ ເຂົາມີຜູ້ສາວຢູ່ນັ້ນ ມັນຄິດວ່າເຮົາຊິໄປຫຍອກຜູ້ສາວ ແນວນັ້ນມັນຄິດຫັ້ນ.
ເອີ ມີຜູ້ສາວເກົ່າເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາເວົ້າຫຍອກໃສ່.
ເອີ ເຂົາເວົ້າໃສ່.
ໂດຍ.
ອໍ
ແລ້ວກໍເພິ່ນຫັ້ນຄິດໄປແນວອື່ນ.
ເຂົາເວົ້າໃສ່ແຫຼະ ອັນທາງເມຍນັ້ນຄິດໄປແນວອື່ນເລີຍ ຢາກຮ້າຍນະ ວ່າເຈົ້ານະເມົາເຫຼົ້າແຫຼະ ຮ້າຍເພິ່ນ. ຄັບ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ພຽງເນາະ ບໍ່ສະໝອງສະວອນ ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ແລະ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເນາະ ແມ່ໆ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນເຮົາກະຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງເກີດສົງຄາມລະຫວ່າງກຳປູເຈຍກັບໄທເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພື່ອທາງຂະເໝນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ກຳລັງເບິ່ງຄລິບຢູ່ ແລ້ວເຫັນຄລິບ ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາອີບາບຢູ່ໂຕນເນາະ ພຽງເນາະ. ຜູ້ທີ່ປະສົບອຸບັດຕິເຫດເນາະ ພຽງເນາະ ຜູ້ທີ່ວ່າຖືກລະເບີດມາຫຍັງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງລົບກັນຢູ່ໃນຕອນນີ້ເນາະ ພຽງເນາະ. ເບິ່ງກະໜ້າສົງສານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທເນາະ ພຽງເນາະ. ໃຫ້ສຶກນີ້ຜ່ານໄປດ້ວຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອີ ເຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວເຮົາຂຶ້ນຂອງອ້າຍເກິ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກມາແຕ່ອັນບ້ານຍາດພີ່ນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າທາງເຮົາໄປຫາໄປຖ່າຍເພື່ອໃຫ້ມີ FC ຫຼືວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຊ່ວຍເຫຼືອເພິ່ນ ແຕ່ຕອນນີ້ເຮົາໄປກະຊ່ວຍເຫຼືອເບື້ອງຕົ້ນເພິ່ນກະເລັກໆນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກະບໍ່ມີເນາະ ວ່າກະຕົ້ມຂະໜົມແຫຼະ ເງິນຄຳເລັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກະເບິ່ງຊົມນຳກັນ. ສະບາຍດີເກິ່ງ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ຫຍັງບາດນີ້ມາຄືເປົ່າແປນບາດນີ້?
ເມຍບໍ່ເຫັນບາດນີ້.
ເມຍບໍ່ເຫັນ?
ໂດຍ.
ເອົາແລ້ວບາດນີ້
ເມຍເສຍແລ້ວ.
ເມຍກໍເສຍ ລູກກໍເສຍ.
ໂດຍ.
ແມ່ນນອນດີຢູ່ຫ້ອງກັນບໍ່ຈັກ?
ຈັກ.
ໂອ້ ມາຫຍັງອັນນີ້?
ຫຍັງລະ?
ຈະໜັກຈະເຕັມມາດີ ນອນດີຢູ່ຫ້ອງອັນນີ້. ຍັງບໍ່ຕື່ນ.
ໂອ້ ບໍ່ທັນເຫັນ. ໂອ້
ບໍ່
ເຄື່ອງໃສ່ເຄື່ອງ
ແຕ່ວ່າເຂົາຊິອັນ ເອົາອັນມາເກັບເສື້ອຜ້າໜີປະເຈົ້າບໍ່ຈັກ?
ບໍ່ຈັ
ฮะ
บ่นี่ดอก
มื้อนี้บ่
โดย ย่านเขาไปอาบน้ำอาบในเบิ่งเถื่อเอารอทาเบิ่ง คันบ่เห็น
เจ้าบ่ได้เห็นบ่สนามรถบ่ลาวกินนี่
บ่ได้เห็นได้
เจ้าเห็นแต่ข่าวบ่ลาวนะ
โดย
สร้างว่าแท้บ่เห็นนอนเมียตัวเองบาดนี่
บ่เห็นจักไปทางไหน
โอ้ยเราไปแล้วนำบ่ลาวเลยเด้พ่อมา
โอ้เอาดีใจนำสันหันได้เห็นนะดีใจนำ <laughs> ข้อยก็ตกใจมาเลย
<laughs> บ่
โดย
เราไปนำบ่ลาวข้อยเห็นอยู่
โดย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 เอาดีใจนำดีใจนำข้อยก็ตกใจนำโอ้ย
ข้อยคิดว่าเจ้าเห็น เป็นอะไรเกิงได้เจ้าได้เห็นสงคราม เห็นนั่นสงครามนี่เป็นอะไรเป็นไตบาปเพิ่นอยู่บ่
โอ้เป็นตาสงสารเราอยู่
สงครามประเทศไทยกับกัมพูชาเห็นไหม
โดย
ผู้แข่งกุดแข่งจิตก็มีเนาะ
โดย
ถือว่า นักน่วงแฮงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ขนาดไอ้เกิงเราเป็นทหารแท้เรายังย่านเลย
ย่านแล้ว
<laughs> เอา
ข้อยยังย่านแล้ว
คำว่าเพิ่นให้ไปรบไปยิง เด้สะเห็นอะไรสะ
โอ้ ก็บ่อยากไปปานใดแล้วยังคิดฮอดลูกเมียอยู่
บ่เอาเป็นทหารต้องสู้ได้ไอ้เกิงเอ้ย
โดย ชู้ก็คันหมู่อันพาไปก็จำเป็นแหล้ว นี่
คำเพิ่นได้คัดเลือกไปแล้วก็จำเป็นต้องไปเนาะ
โดย คันว่าให้ไปนี่บ่อยากไปนะ
เอารับใช้ชาติมันต้อง
โดย
มีสงครามนะเราต้องลุยได้เราเป็นทหาร
อันคันเขาคัดเลือกฮะ ต้องได้ไป
ต้องไปอยู่ไสก็ต้องได้ไปเนาะ
โดย
สมมุติว่ามีรายชื่อไอ้เกิ้งแล้วนี่ ให้ไปสู่รบซอยพี่น้องประเทศไทยนี่แต่ละบ้านแต่ละบ้านนี่เพิ่นเอาไปมาเอา สี่บ้านน่ะสี่หาคนไปช่วยเพิ่นด้วยจ้ะ
ต้องได้ไป
ไปเนาะ
โดย แล้วก็คิดฮอดและเมียเห็นไปก็ได้
ต้องไปสู่ช่วยเพิ่นก่อน
โดย
ลูกปืนหลายอยู่บ่จะไปช่วยเพิ่น
ก็บ่ได้หลาย <laughs> สองสามลูกนี่แหละ
<laughs>
<laughs> เอาจิตเอาใจนี่แหละซอยก็ได้
เนาะตอนนี้เอาจิตเอาใจช่วยก่อนเนาะ
โดย
พอน้องเลย เอาเห็นได้ก็อันนั้นพอ น้ำก็ได้กินน้ำสะอาดบาด
โดย
ของตุกสามตุกเพิ่นจัดให้ตุกใหญ่เลยบาด
โดย
มันฝนตกฝนหยังครับมันเบิดมันหยังก็แม่น
เอาตัวนี้แล้วใส่
ให้ใส่นี่รถ
โดย
น้ำนะ จัดให้
โอ้ดีใจนำใดกระตุกอันนี้แล้วโอ้ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อบ่าวลาวเด้อให้อยู่ดีมีแห่งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีเด้อ
ได้กระตุกน้ำใหม่อันนั้นกล้องเสื้อผ้าก็เพิ่นให้ไว้กล้องไหนเพิ่นให้ไว้ชาชายเด้
ฮะ โดย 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 ให้อยู่ดีมีแห่งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีอายุมั่นขวัญยืน
เพิ่นพากันไปเยี่ยมเอื้อยน้องดอยทั้งเอื้อยเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมพี่อยู่หาก
โดย
มันยากคือว่าในเด็กน้อยเนาะ
โดย
จำเป็นเนี่ยมันไกล
โดย
ทั้งนี้ก็อยากไป
โดย
ที่จริงเราก็อยากไปนำเฮาแต่เช้าพุ่นเนี่ยน้องดอย ແຕ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ຈັກເນາະ.
ໂດຍ ຄັນມີລົດໃຫຍ່ກໍໄປແລ້ວ.
ຖ້າມີລົດໃຫຍ່ກໍໄດ້ໄປນຳກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າທາງອ້າຍເກິ່ງເພິ່ນບໍ່ເຫັນ ເພິ່ນເລີຍຕົກໃຈນຳລົດ ເພິ່ນເລີຍເປີດເບິ່ງແຕ່ກະຈົກບໍ່ລາວກີ້ນີ້ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເຫັນເມຍເພິ່ນນັ່ງຢູ່ທາງຫຼັງພີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບຸນເພັງມັນຍັງກໍໄປນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ເຈົ້າຊິໄປໃສບັດ?
ບັດນີ້
ແມ່ນ
ຖ້າເມຍກ່ອນ.
ຖ້າເມຍມາກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ.
ຖ້າເມຍກ່ອນ ຖ້າເມຍມາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳແດ່ ຖ້າເມຍກະ.
ໂດຍ.
ໜຶ້ງເປັນຢູ່.
ເຂົາມາເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ຈັກແລ້ວ.
ໂອ້ ເຂົາຍັງຢູ່ ເຂົາເຢັນຍັງຢູ່.
ຍັງຫຼາຍບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໜຶ້ງເປັນຢູ່ບໍ່ເຂົ້າ?
ເປັນຢູ່.
ເຄີຍໜຶ້ງຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍໜຶ້ງຢູ່.
<laughs> ຢ້ານວ່າບໍ່ເຄີຍໜຶ້ງເຂົ້າ.
ເປັນຢູ່. ໜຶ້ງອັນນັ້ນບໍ່ເປັນໄດ໋.
ໜຶ້ງຫຍັງ?
ໜຶ້ງຫວດອັນນັ້ນຫະ.
ໜຶ້ງຊິກນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ຫວດຊິກຫະ. ບໍ່ເຄີຍຊິດຕົວນັ້ນ.
ອັນນີ້ມັນຫຍັງອັນນີ້ນະ?
ອັນນີ້ຫັ້ນມວຍ.
ເອີ້ນຄືກັນແທ້ເນາະ.
ໂດຍ.
<laughs> ຄຳວ່າຊິກໆ ນີ້ຢ້ານມັນຕົກປຸຢູ່ລຸ່ມບໍ່?
ໂດຍ. ອັນພາສາລາວເທິງຫັ້ນຫວດຄືກັນ.
ບໍ່?
ຫວດຄືກັນອັນນີ້ກໍໄດ້.
ອັນນີ້ກໍຫວດ ນັ້ນກໍຫວດ.
ໂດຍ. ຫວດ ອັນນັ້ນກໍຫວດ ເຂົາເອີ້ນແນວໜຶ່ງອີກ.
ອັນນັ້ນເອີ້ນແບບໃດແບບ
ເຂົາເອີ້ນວ່າຫວດ ອັນນ່າ ຫວດຊິກເອົາຕົວນັ້ນ.
ຫວດຊິກ.
ໂດຍ.
ຫວດບໍ່ຊິກ ຫວດຊິກ.
ໂດຍ. ເອີ້ນຫວດກໍບໍ່ຜິດຕົວນີ້ ຫວດຄືກັນ.
ອໍ ເອີ້ນແນວໃດກໍບໍ່ຜິດເນາະ.
ໂດຍ. ຄັນສົມມຸດວ່າຫວດຊິກນັ້ນ ເອີ້ນ ມັນເຈົ້າເອີ້ນຫວດຕົວະ.
ແມ່ນໆ.
ນັ້ນກໍຄືກັນ ອັນນີ້ກໍຫວດຄືກັນ.
ໂດຍ. ຖືວ່າພີ່ນ້ອງເພິ່ນຊິໄດ້ພົບກັນແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໄດ້ໄປຫາກັນ ຕອນທີ່ວ່າລາວຖືກຜົວຕີຈົນໄປຟື້ນຢູ່ໂຮງບານນັ້ນ ນ້ອງດອຍກໍເຫັນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ໄດ້ຮູ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຮູ້ ເຮົາມາພີ້ແລ້ວ.
ມາຢູ່ພີ້ແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ໄດ້ຍິນຂ່າວແລ້ວກໍໄປຢາມຊື່ໆ.
ຍິນຂ່າວແລ້ວໄປຢ້ຽມເບິ່ງ.
ໂດຍ.
ໃຜພາໄປ?
ເຮົານີ້ແຫຼະພາໄປ ຍ່າງເອົາ.
ຍ່າງລັດໄປ.
ໂດຍ.
ແຕ່ກີ້ມີແຕ່ບຸນເພັງຜູ້ດຽວບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີລູກຕອນນັ້ນ.
ຍັງ ຕອນເພິ່ນເປັນນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ມີລູກບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າລາວຕີກັນເລື້ອຍອີ່ຫຼີພຸ້ນ.
ໂອ້ ບໍ່ເວົ້າ.
ຮະ?
ບໍ່ເວົ້າ.
ຜົວຕີຫັ້ນນະ.
ໂດຍ. ເລື່ອງຕີກັນຕະຫຼອດ.
ບັດນີ້ໄດ້ທົນບໍ່ໄຫວເລີຍ
ປະ
ປະເລີຍບັດນີ້.
ໂດຍ.
ຢ່າຮ້າງຄັກແນ່.
ສ່ຳວ່າບໍ່ໄດ້ຮັກນະ ຜູ້ນັ້ນນະເປັນບ້າສະໂຫຼສະລີໂດນະ.
ເສຍເສັ້ນແຮງນີ້ນະເນາະ.
ໂດຍ ມັນແບບຄືອັນ ເຂົາວ່າມັນຈະກິນອັນເບຍມນານເລີຍນະ ວ່ານັ້ນຊະ ເປັນທະຫານພະມ້ານະ.
ສະຕິບໍ່ມີແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ທຳອິດຫັ້ນລາວອອກຈາກຄຸກຫັ້ນ ຄືວ່າສະຕິດີ ຢາກດີໆແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຄີຍໄປເຂົ້າຄຸກບໍ່?
ເຂົ້າເທື່ອໜຶ່ງ ຕີເມຍນີ້ເດ້ ຕອນຕີເມຍນີ້ເດ້ເຂົ້າຄຸກ.
ໂອ້ ຕອນເມຍໄປອັນ ຂຶ້ນໂຮງໝໍນີ້.
ໂດຍ.
ເອີ
ເຈົ້າບໍ່ຖາມໝົດນັ້ນນະ.
ຖາມກໍລາວບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າ ລາວບໍ່ເລົ່າມາເບິດເນາະ.
ໂດຍ.
ຖາມຢູ່ ຂ້ອຍກໍຖາມທຸກເລື່ອງຢູ່ ລາວບາງເລື່ອງລາວກໍບໍ່ຢາກເລົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ລາວຍັງປິດບັງໄວ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ມັນປິດບັງຫຍັງເດ້
ຄວາມຈິງເນາະ.
ເວົ້າຄວາມຈິງເລີຍ ເພື່ອ FC ເຂົາຊິເບິ່ງ ເຂົາກໍເຫັນ.
ແຜູ້ນັ້ນຫຼາຍເທື່ອຫຼາຍທີ ມັນອາດຈະມີທີມງານເຂົ້າໄປມື້ນີ້ກະ ເພິ່ນກໍອາດຊິຖາມຫຼາຍຄຳ ຄົນຫຼາຍຄຳຖາມຕ່າງກັນໄດ໋ເກິ່ງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຕ່າງກັນນານາແຫຼະ ໜ້າຊິມີອັນນັ້ນ. ເຈົ້ານັ້ນເວລາກິນເຫຼົ້າກິນຫຍັງເມົາມານະ ສົມມຸດນະ ບໍ່ໄດ້ເຄີຍຮ້າຍລູກຮ້າຍເມຍບໍ່?
ບໍ່.
ຮະ?
ບໍ່.
ບໍ່ສຽງດັງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ສຽງດັງ ຄັນເມົາຄັກໆແລ້ວນອນ ມີແຕ່ນອນຢ່າງດຽວ.
ອ້າວ ເມຍຄືວ່າຜົວຮ້າຍຜົວຫຍັງ ຄຳວ່າເມົາ ເມຍເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ອີ ມັນເວົ້າໄປແຕ່ມັນນັ້ນແຫຼະ.
ຮະ?
ມັນເວົ້າແຕ່ມັນນັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່?
ມັນຢາກຮ້າຍມື້ນີ້ຫາ ມັນຢາກຮ້າຍເຮົາ ອັນຊິໄປອັນງານດອງ ອັນງານບຸນນັ້ນ ເຮືອນເຂົາອັນສາມຫຼັງຫັ້ນ ເຂົາມີຜູ້ສາວຢູ່ນັ້ນ ເຮົາ ມັນຄິດວ່າເຮົາຊິໄປຫຍອກຜູ້ສາວ ແນວນັ້ນມັນຄິດຫັ້ນ.
ເອີ ມີຜູ້ສາວເກົ່າເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ເຂົາເວົ້າຫຍອກໃສ່.
ເອີ ເຂົາເວົ້າໃສ່.
ໂດຍ.
ອໍ
ແລ້ວກໍເພິ່ນຫັ້ນຄິດໄປແນວອື່ນ.
ເຂົາເວົ້າໃສ່ແຫຼະ ອັນທາງເມຍນັ້ນຄິດໄປແນວອື່ນເລີຍ ຢາກຮ້າຍ ແລ້ວວ່າເຈົ້ານະເມົາເຫຼົ້າແຫຼະຮ້າຍເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເອີ
ເຈົ້າກໍວ່າເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ ບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍ ເຈົ້າກໍລອງເບິ່ງ.
ລອງແນວໃດ?
ເກິ່ງນີ້ມີຜູ້ສາວແລ້ວທາງນັ້ນໄດ້ ໂອ້
ດຽວມື້ອື່ນເດີ ຂ້ອຍຊິລອງເວົ້າຫຍອກລາວເດີ.
ໂດຍ.
ລາວຊິວ່າແນວໃດເດີ.
ໂດຍ. ຍອມໂລດແຫຼະ.
ເອີ
ກໍຢ້ານປຶງປັງອັນນັ້ນ ລຽບຮ້ອຍໂລດແຫຼະ.
ອໍ ຄຳເວົ້າເລື່ອງຜູ້ສາວນີ້ ຄຳເວົ້າວ່າເຈົ້າມີຜູ້ສາວນີ້ ຮ້າຍໂລດໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ຈົນເຂົາບໍ່ກ້າຫຍອກເລີຍດຽວນີ້ນະ.
ບໍ່?
ມັນຍ່າງລັດເມືອເລີຍ.
ເມຍເຈົ້ານະ?
ໂດຍ.
ຍ່າງລັດເມືອບ້ານພຸ້ນນະ?
ໂດຍ.
ອໍ
ທັນທີເຮົາໄປວຽກເຮົາຕ່າງຫາກ ເຮົາໄປຫາຕີເຂົ້າຕີນ້ຳນຳເຂົາ.
ຫາກບໍ່ແມ່ນໄປຫຼິ້ນຜູ້ສາວນີ້ເນາະ?
ບໍ່ ເຮົາກໍເຮັດຕາມອັນຮີດຄອງປະເພນີແຫຼະ ເຮົາໄປຫາຕີເຂົ້າຕີເຂົ້າ ເຮົາໄປຕາມທຸກຕາມຍາກ. ລາວກໍຄິດໄປແນວອື່ນ.
ເຄີຍຕິ ເຄີຍລັດເມືອເລີຍຕິ?
ໂອ້ຍ ຈັກເທົ່າໃດເທື່ອ.
ໂອ້
ເອື້ອຍນີ້ກໍໄປນຳຮອດພຸ້ນ ເອົາເມືອບຸນອັນນາງວັນເພັງນະ.
ເອີ ເອົາເມືອເບິດ.
ເອົາເມືອຕອນນ່ະ ຈົນແດດຈະວັນຍ່າງແນມທີ່ເດືອນ 5 ເຮົາໄປຕີເຂົ້າຢູ່ດອນແດງພຸ້ນຢູ່ ອັນນະ
ເຂົ້າ ຫຍັງຫັ້ນນະ
ກໍເວົ້າແລ້ວ ເຂົາອາຈານນີ້ມາເວົ້າ ອາຈານສິງນີ້ມາເວົ້າວ່າ ເອີ ເກິ່ງນີ້ມີຜູ້ສາວທາງດອນແດງແລ້ວ.
ເອີ
ນີ້ມອນເຂົາໃຫ້ ນີ້ຫຍັງເຂົາ ໂອ້ໂທ ມັນແຕ່ລັກໄປອັນນັ້ນ ເຂົາປານແລ້ວໄປນັບ.
ແສດງວ່າລາວເຄີຍເມືອເທື່ອໜຶ່ງແລ້ວ
ໂດຍ
ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ.
ອັນຍັງ
ຄຳເວົ້າເລື່ອງຜູ້ສາວນີ້ແຕ່ລະເທື່ອນີ້ແມ່ນລັກເມືອໂລດ.
ເມື່ອໂລດໄປໂລດ. ອັນນັ້ນຂ້ອຍວ່າບໍ່ຕ້ອງເວົ້າ ລາວຢາແຫຼະ ຢ່າໄປຖາມເລື່ອງນັ້ນ ພໍດີລາວຊິປຸງປັງພະຍາດ
<laughs> ເອີ ຊິແມ່ນເພິ່ນຢາກຮ້າຍມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ປາກບໍ່ຫຍັງນະ ເຈົ້າວ່າເຈົ້າຊິໄປບຸນ.
ແມ່ນ ໄດ້ຍິນວ່າລະວ່າຫັນໄປແລ້ວບໍ່ຕ້ອງມາເດີ້ລະວ່າ. <laughs> ເຂົາກໍຢູ່ເສີຍ ເຂົາບໍ່ຖຽງດອກ.
ເອີ
ເຂົາກໍຢູ່ເສີຍ ແລ້ວເຂົາຮູ້ຈັກ ແລ້ວເຂົາກໍບໍ່ຖຽງມັນ.
ຮູ້ເລື່ອງກັນແນ່ເນາະ.
ໂດຍ ເຂົາຮູ້ປະສາດແລ້ວແຫຼະ ເຂົາຮູ້ເພິ່ນ
ໂດຍ ເອີ ເປັນແບບນີ້ຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຄິດວ່າເປັນຫຍັງນ້ອງດອຍລາວຄືໂງນໆງີດໆ ເຮັດຄືບໍ່ປາກບໍ່ຫຍັງ ຄິດວ່າມື້ອີກແລ້ວນະວ່າ.
ບໍ່ ພະຍາດລາວຂຶ້ນ.
<laughs>
ເອົາໄປເວົ້າລອງເບິ່ງ ບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍ ບໍ່ລາວປຸງປັງອັນນັ້ນກໍຢ້ານວ່າເອົາໄປໄທນາງລອຍ ຢ້ານອາດຈະໄປນຳເພິ່ນອີກ.
<laughs> ຈັກໜ້ອຍວ່ານາງດອຍໜີໄປແລ້ວວ່າໄດ້ຕິ.
ແມ່ນ
ດອຍໜີໄປແລ້ວ ບໍ່ຢູ່ບ້ານແລ້ວຊິວ່ານະ.
ເນາະ ຢ່າໄປເວົ້າຫຍອກລາວ ຢ່າແຫຼະ ມີແຕ່ປອບໃຈລາວ ໃຜຊິວ່າໄປປະເຈົ້າ ເຂົາບໍ່ປະດອກ ໝົດເທົ່ານັ້ນແລ້ວລາວກໍຢູ່.
ໄປຂ້າງໃນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ເຂົາມັກຫຍອກເດ້ ເຂົາມັກຫຍອກນະ ໂອ້
ຄົນໄຂ້ນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ຕອນນັ້ນ ເອົາໃໝ່ໆ ເອົາໃໝ່ໆ ແຕ່ເຂົາຫຍອກຫຍອກ ດຽວນີ້
ເອີ
ຄັນແມ່ນເຫຼົ້າ ເຂົ້າປາກຄວາມຢາກບໍ່ມີ
ຫຼາບ
<laughs>
ບໍ່ເຫີມມື
เรามันบ่เชื่อนี่ถามนะบ่าวนี่นะ
บ่เชื่อยัง
ว่าเราถามว่าเมียคอยหันจะอันเว้าเรื่องผู้สาวนั่นมันฮ้ายแล้วมันไปแล้วเมียคอยนะ
อาโกยคนที่ว่าหันนั่นแล้ว
<laughs>
อันเขายอกๆผัวกับพบปะผัว
อ่า
เราเคยพบปะด้วยบ่
โอ้บ่ว่า
เออ
คนที่ว่าเบิดคนนี้ฮะ
<laughs> อาเกิงก็เป็นว่าคือกันจ้ะเนาะ
บ้า
เออ
บ้าบ้าเขาก็บ่ได้ปะเมียดอก
โอ้
เขาหยอกกัน
<laughs> โอ้เนาะ
เขาหยอกกัน
คนห่วงห่วงผัวนั่นน่ะห่วงผัว
และเรา
อืม ເອີ
ອັນນັ້ນແຫຼະ ອາງອກໃສ່ຄອຍມື້ເຊົ້ານີ້ນະ.
ບໍ່
<laughs> ອັນນັ້ນແຫຼະຄືຢາກໄປ ຄັນເຮົາໄປນີ້ ເຮົາຂອບເພິ່ນຄັກແນ່ ຊ່ຳມານານ.
ຄັດໃສ່ກັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອີ
ເຮົາຂອບເພິ່ນ ເຮົາຈະໄປເດີ ໄປແລ້ວລາວຖາມມາບໍ່ ມາ ມາ ມາໃຫ້ຕົງເວລາ ລາວບອກນັ້ນ.
ຕ້ອງມາໃຫ້ຕົງເວລາວ່າ
ໂດຍ
ຄຳວ່າລາວບອກວ່າໃຫ້ມາຈັກໂມງນະ ໃຫ້ມາຈັກໂມງ.
ໂດຍ.
ຂັບມາເລີຍເວລາເດ້ຊະ.
ໂອ້ຍ ລາວຮ້າຍ.
<laughs> ເຄີຍຖືກຢູ່ບໍ່ ອັນໄມ້ຄານໄມ້ຫຍັງລາວ?
ບໍ່ ບໍ່ເຄີຍຖືກດອກ ລາວບໍ່ເຄີຍຕີເຮົາດອກ.
ເອີ
ແຕ່ລາວຮ້າຍຫັ້ນ.
ຫາກແຕ່ວ່າລາວເວົ້າຊື່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າໄປແລ້ວສອງສາມມື້ມາເຮືອນເທື່ອໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່.
ເອີ
ຄັນເຮົາບອກລາວວ່າມາຈັກໂມງ ລາວຖາມຄັກແລ້ວ ມາຈັກໂມງ ເທື່ອນີ້ບອກມາໄດ້ລາວວ່າ. ມາແລ້ວມາໄດ້ ແລ້ວເຮົາມາຕົງເວລາລາວບອກຫັ້ນ. ຄັນລາວຖາມວ່າຈັ່ງມາ ມາແລ້ວ ເຈົ້າບອກໃຫ້ມາກໍມາ.
ເອີ ມື້ນີ້ສົມມຸດວ່າລາວເມືອ ມື້ນີ້ສົມມຸດວ່າລາວບໍ່ມາໄດ້ ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດ?
ບໍ່ມາແລ້ວກໍຢູ່ນັ້ນ.
ບໍ່ໄປນຳບໍ່?
ນຳຄືກັນ.
ມື້ໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະຕິ?
ມື້ໃໝ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍວ່າຢ້ານນອນຫ້ອງບໍ່ຫຼັບພຸ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າ.
ບໍ່ວ່າດອກ ຫຼັບຄືກັນ. ແຕ່ກໍມື້ໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງໄດ້ໄປ.
ວ່າ FC ຄ່ອນຂ້າງສຽງ FC ສ່ວນຫຼາຍນີ້ ເພິ່ນວ່າສົມມຸດວ່າເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ອັນເຈົ້າເຮັດເຮືອນແລ້ວນີ້ ສົມມຸດວ່າຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນັ້ນໃຫ້ເຮັດຂຶ້ນເປັນຊື່ນາງລອຍນີ້ ເຈົ້າຊິຍອມບໍ່?
ອ້າວ ກໍເຮັດນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າຄັນເຮັດເປັນຄື ຂຶ້ນເປັນຊື່ເຈົ້ານີ້ ຢ້ານເຈົ້າເຮືອນແລ້ວ ຢ້ານເຈົ້າໄລ່ເມຍໜີ.
ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ປານນັ້ນດອກ ເຮົາເຖົ້າປານນີ້ແລ້ວ.
<laughs> ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ຊິບໍ່ເຮັດບໍ່ ຄືເພິ່ນເວົ້າ?
ບໍ່ແລ້ວ ເຖົ້າປານນີ້ແຫຼະ. ມີແຕ່ລໍຖ້າຕາຍຢ່າງດຽວ ຮອດຕາກໍບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ.
ດຽວນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ຂະໜາດເບິ່ງໂທລະສັບແລ້ວບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ເຫັນວ່າລະວ່າ ເຈົ້າເຖົ້ານີ້ໃຜຊິເບິ່ງເຈົ້າ ນີ້ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະຊິເບິ່ງລະວ່າ.
ເມຍເວົ້ານະ?
ແມ່ນ.
ເອີ
ນີ້ກັບລູກນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຫາກແນວໃດກໍຄິດວ່າຊິບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ. ເຮົາເຖົ້າແລ້ວໃຜຊິເບິ່ງເຮົາບໍ່?
ບໍ່
ໝູ່ເອີຍ ເຮົາເວົ້າແນວນັ້ນໂລດ.
ເອີ ແບບເວົ້າງ່າຍໆວ່າບາງເທື່ອລາວເວົ້າໄປເລື້ອຍໆແຫຼະ ບາງທີກະ FC ຫຍັງຊິອຽງໆໄປແບບວ່າຢ້ານວ່າເຈົ້ານີ້ປະເມຍນະ. ບໍ່ມີແບບນັ້ນເນາະ.
ບໍ່
ບໍ່ມີແນວຄິດເນາະ.
ບໍ່.
ເອີ ຢ້ານວ່າມີສ່ວນ
ໂອ້ ບ່າວຜູ້ໄທ ເອົາ ໂດຍ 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 ມາແລ້ວ ເຂົາຂຶ້ນໄປພຸ້ນແລ້ວ.
ເພິ່ນໄປອັນບ້ານເມຍເພິ່ນນີ້.
ບ້ານເມຍ
ມາແລ້ວ.
ເອົາ ສະບາຍດີບ່າວຜູ້ໄທ.
ผู้นี้บ่มาวานนี้จะบ่
แม่นบ่าวไทยนะสบายดีบ่าวไทย
สบายดี
โอ้ยสบายดี
มาแต่ทีมงานทั้งเลยนี่
มาแต่ซิโนพุ่นแหละบ้านโคกพุ่นแหละ
โอ้บ้านโคก
โดย
โอ้มาไกลเลยเนาะ
มาไกลบ่
ไกลเลย
<laughs> เจ้าอยู่แถวไรซะ
ใส่ไปชงมาฮอดจอดถึงเนาะ คอยอยู่เมืองชนนี่พักงาน
อ๋อ เออ
ปกติก็เฮ็ดงานอยู่พูน
ก็เรียกว่าบ่มานะบ่าวไทยก็เรียกว่าบ่มา
จุชุมเมืองวังพูน
โอ
เลย
้
ไก่ชายแดนขโมนพุ่นเลย
โอ้ มา
โอ้
จัง
จะลอยไปเชื่อจ้ะ
เมื่อบ้าน
เมื่อบาน
โดย
กับลูกบ่
โดยขี่รถบ่าวลาว
บ่ลาวพามือเยี่ยม เอื้อยเพิ่น มาเยี่ยมบ้านเกิด
ช่องกันเลยนะชื่อช่องอะ
ชื่อช่องบ่บ่าวเวียงไช
บ่าวเวียงใช่โอ้บ่าวเวียงสบายดีเนาะโอ้ย
แม่น โดยโดย
ดีใจได้มาพบมาพอ
โดย
ทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ นี่ก็มา ฮอดจอดถึงมาเยี่ยมยามทำข้าวเห็นบ่าวเวียงพี่น้องกำลังสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
นะ
แต่อันนี้ก็มาแต่พุ่นแหละมารถผู้ดีชวนทางกันผู้ดีเพิ่นเอาเมียไปนำบ่คือแนวใด
ทางนี้ก็ห้าเมีย
มาบัดผู้นี้บัดบ่เห็นเมียในรถเขา <laughs> กำลังกันนั่นอยู่ ไป เฮือนเอื้อยเพิ่นเนาะ
โดย
เฮือนเอื้อยเฮือนอ้ายก็ว่าแม่นแหละ
โดย
เขามาหาเพิ่นจักเทื่อเด้อนี่เจ้า
โอ้หากะ3ครั้ง4ครั้งนะ
อ๋อ
มาเทื่อนึงเพราะเนื่องจากค่า
สาม สี่สี่สี่
คาเวียกเนาะ
ค่าแต่เวียกแต่งาน ค่างานแหละ เลยมาขมังเห็นได้ว่าอาศัยเบ้าจ้อยไปแล้ว
อืม
<laughs> นั่นแหละทักทายหาเพิ่นเพิ่นหาโอ้ ก็ว่าเหมาะแล้วก็ให้เพิ่นได้มา
อืม
ต่อสานต่อ
ตอนบ่จอยอันทักหาเจ้า
นี่แหละ
มื้อนั้นหั่นบ่ แหละ
แม่น
เราทักหาเจ้านี้เนาะมื้อเราสิเข้ามาทำบิดเนาะ
เราบ่ฮู้ทางเข้าได้คอยนะบ่
อ๋อ โดย
คอยบ่ฮู้บ่ลาวพาเพิ่นน่ะคอยฮู้แต่ลาว
เพราะว่า ทางนี้ก็เที่ยวมาเรื่อยอยู่ห่างบ่ได้ค่อยแวะบ้านนี่นะ ผ่านมาประจำแถวนี้ก็
ไปไกลมาไกลเนาะ
แม่นไปไกลมาไกลแล้วเกี่ยวเมื่อพุ่นไปหาทางคนรอนพุ่นเนาะ
โดยโดย
แวะมาทักทายเราแหล้วได้
แม่น
อันนั้นก็ได้ชละเวลามาแล้วคือเห็นในสภาพเพิ่นในเกิ้งก็ได้ น้องและบ้องและบอนเพิ่นเห็นพอได้ช่วยเหลือกันหั้นนะ
เพราะว่ามี FC หลายบ่อนเนาะเพิ่นเห็น
แม่นแหละ
คือว่า เริ่มมีการช่วยเหลือเข้ามาแล้ว จนหากคือว่าในช่วงนี้ก็ อดเอาแน่แน่มันหลายคนเองอาจสิเมื่อยแน่เนาะ ตามที่ว่า
อาจสิเมื่อยแหล้วว่าแล้ว
เราเคย สัมภาษณ์มาแต่ละบอน ก็ว่าช่วงแรกๆนี่ก็อาจสิเมื่อย
โดยโดย
มันไกลชื่อได้นี่นะ
โดย
ถ้ามันใกล้เขตชุมคอยนี้ จนบ่มีเวลากินข้าว
อืม
อันนี้ยังว่ามันไกลมันยูทูบเบอร์บ่หลายเนาะแต่จุดเดียวกับชุมเจ้ามาพ้อตอนแรกเนาะบ่ค่อยมีไผมาบ่
บ่มีนะคอย
กับทิศบ้าง
คิดบ้างแล้วมาก็คอยต่อมา มาเห็นโอ้ยน่าอีตนสงสารนะมาเห็นแล้วเนาะจักสิ แก้ไขนะจักสิช่วยเหลือแนวเลอหั้นนะ
อื
เบิ่งตามสภาพครอบครัวแล้วก็
ม
มามื้อนี้ก็เห็นชาวลอยทั้งทุกคนเนาะ
บ้านนี้พ่อบ่
ว่านี่พอเนาะ
พ่ออยู่เนาะ
พอตอนแรง
เป็นอะไรอัน การความแตกต่างกันจากตอนนั้นกับตอนนี้เจ้าเห็นหั่นนะ
โอ้ แตกต่างเนาะตอนนี้เราก็ มีความสุขขึ้นนะแล้วก็
<laughs> มีสีมีวันขึ้นเนาะ
มีสีมีสันยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ
ก็ว่าอยู่เลย เมื่อทีมงานเข้ามาพ้อแรกๆอะคือว่าเดียวเบิ่งเอารูปมาใส่กันโอ้ยจน
นี่
ว่าอยากอันนั้นพุ่นแหละ มันก็เริ่มมันมีสีมีวันเริ่มเกลี้ยงเริ่มกวยขึ้นแล้ว
เขาแก้ไปหมดแล้วบ่เสาน่ะยังบ่
ยัง
ตอนแรกว่าเขาสิแก้เพิ่นน่ะ
จังว่า
ฟังเบิ่งเพิ่นมาแน่เนาะ
ฟังเบิ่งเพิ่นมา
ก็อีงตามสภาพความเป็นจริงหั้นแหละเนาะ
แม่น
โดย
แก้ไปได้จักต้นล่ะ
สี่ต้นเลย
4ต้นเนาะยัง5ต้น
โดย
คอยเฮ็ดคอยสร้างช่วยกันคนละไม้คนละมือทุกคน สภาพความเป็นจริงแล้วก็เนาะ บุกบืนอยู่แต่ละมือก็ได้
มีแต่ว่า ให้ทางบ่าวไทยสัมภาษณ์เพิ่นต่อเด้อ เพราะว่าข้อยสิขอโตวก่อน
ไปทางเลิศต่อเนี่ย
สิออกไปเฮือนบ่าวสวนนี่ เจ้าเข้าแล้วบ่ ทางเข้ามานี่นะ เออสบายดีไงเกอ
สบายดีสบายดี
อึ๊บ สบายดีเด้อบ่าวไทยเด้อ
อ้าวสบายดีภาคช่องน้อยๆเด้อวิถีชีวิตคนไทยบ้านเนาะ
โดย <laughs> บ่
นี่ก็
เฮ็ดได้โดนบ่
ยังกำลังเริ่มใหม่นะ ก็ได้ 4-5 เดือนเนาะ
อ๋อ
ยังบ่ทันผ่านกฎผ่านเกณฑ์นี่ก็
ยังบ่ได้ผ่านบ่
ภาคช่องนี้เด้อพี่น้องทุกคนเนาะ
FC ไปติดตามเบิ่งเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเนาะให้เพิ่นผ่านกฎผ่านเกณฑ์
โอ้ย
ว่า เพิ่นเจ้าบ่เข้ามาถ่ายครั้งแรกไอ้เกิง
ครั้งที่ ผู้
บ่ตะกี้หั่นนะแต่ก่อนหั่นนะมีไผเข้ามาพ้อก่อน
มี เบาบาง Channel เนาะต่อมาก็
อืม
วิถีชีวิตคนไทยบ้านนี่เนาะมาเห็นสภาพความเป็นจริงครอบครัวของเราก็
โดย อ๋อ
จักสิแก้ไขในใดเนาะบ่มีทางช่วยนี่ก็เลย วอนพี่น้องแหละให้มาช่วย
FC เนาะผู้ใหญ่ใจดีช่วยกันหลายๆคน
ที่ผู้ใหญ่ใจดี ช่วยกันพอได้ให้เรา มีชีวิตที่เป็นอยู่การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้หั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
มีสภาพเห็นได้ถ้าฝนตกมื้อนั้นก็ ฝนหัวแล้วใครแต่มันตกคราวเดียว
โอ้ยมื้อชุมข่อยมา เบิดทีมงานมื้อนั้นจนบ่มีบ่อนอยู่เลยนำมื้อนี้พากันขึ้นมายืนจนหาไม้ค้ำยันเฮือนเนาะฮัก
มัน ครับ
<laughs> เอ้ามาหลายเด้เนาะเป็น10ปลายคนพุ่นเนาะ
โดย
มื้อน่ะ มาโลดจนบ่มีบ่อนอยู่ บัดได้ขอโตก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
อ้าว
โดย
เจอหลายๆ
โดย น้องเอ้ย ทางบ่าวไทยสัมภาษณ์เพิ่นไป เดี๋ยวเฮาสิออกไปเฮือนบ่าวสวนก่อนพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาติดตามพี่น้อง คลิปช่องยูทูบของเฮา คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ